สวัสดีครับ ผมนายจักรกิจมงคล รหัสนิสิต หกสามสองหนึ่งหกศูนย์สามสามเก้าสอง วันนี้นะ สวัสดีครับ ผมนายจักรกิจมงคล รหัสนิสิต หกสามสองหนึ่งหกศูนย์สามสามเก้าสอง ศาสตร์แห่งแผ่นดิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม วันนี้จะมาเสนอเรื่อง สาม อันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอำเภอสัตหีบนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเอง อันดับแรกนะครับ เกาะแสมสาร หนึ่งในเกาะทางภาคตะวันออกของไทยที่มีความสวยงามขึ้นชื่อนะครับ เกาะแสมสารอยู่บริเวณทางใต้ของอำเภอสัตหีบนะครับ อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือนะครับ บนเกาะมีกิจกรรมให้ทำมากมายทั้งดำน้ำดูปะการัง ขี่จักรยานศึกษาเส้นทางทางธรรมชาติครับ หรือว่าจะพายเรือคายัคแล้วก็นั่งเรือท้องกระจกครับ อันดับสองนะครับก็จะเป็นเกาะขาม เป็นเกาะทางใต้ของสัตหีบ มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีชายหาดสวยงามอยู่ภายใต้การดูแลของทัพเรือภาคที่หนึ่ง ไม่ควรพลาดนะครับ การนั่งเรือท้องกระจก ชมปลาแหวกว่ายในน้ำใส ดำน้ำดูปะการัง เล่นน้ำและทำกิจกรรมบนชายหาดสนุกๆ รวมไปถึงขึ้นเขาครับ ไปชมวิวทะเลสวยๆนะครับ อันดับที่สามนะครับอันดับสุดท้าย หาดเตยงามครับ สัตหีบมีหาดสวยอยู่หลายแห่ง หนึ่งในนั้นที่แนะนำก็คือหาดเตยงามครับ อยู่บริเวณอ่าวนาวิกโยธินครับ ภายใต้การดูแลของกองบัญชาการนาวิกโยธิน เป็นหาดทรายสีขาวทอดยาว เหมาะกับการเดินทอดน่องรับลม มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ น้ำทะเลมีความใสน่าเล่นครับ สามารถนั่งเรือไปดำน้ำดูปะการังบริเวณเกาะไก่เตี้ย ซึ่งอยู่ใกล้หรือนำเสื่อมาปูนั่งปิกนิกกันสบายๆครับ เป็นตัวเลือกที่ดีในวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอเรื่อง สามอันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอำเภอสัตหีบ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ